าง
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมจุฬานะคะสองแควประธานเชียร์นะคะ ก็ขอเป็นตัวแทนทีมจุฬานะคะ ในการที่จะบอกว่าในปีนี้นะคะ กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ทีมจุฬาของเรา Make it happen บอกเลยว่า สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ฝั่งจุฬาจะต้องอึ้งทึ่งว้าวอย่างแน่นอนค่ะ
นี
นี่พูดถึงความอึ้งทึ่งว้าว
่
ขอความพิเศษแบบสับๆหน่อยว่างาน ฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ เจ็ดสิบห้า เนี่ยเราจะได้เห็นความอึ้งทึ่งสับแบบไหนบ้าง ทั้งฝั่งของธรรมศาสตร์และของจุฬาเลย
โอเค
ค่ะ
ให้จุฬาตอบก่อน
นะคะก็แน่นอนนะคะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ สนามศุภชลาศัยประตู สิบแปด นะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูนะคะว่าทีมจุฬาเนี่ยเขาเตรียมไว้หมดเลยนะคะ แล้วก็การกลับมาแปลอักษรอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งในรอบ ห้า ปีค่ะ แล้วก็ชมรม Alternative Cheer นะคะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็รวมพลังกันในฐานะของทีมจุฬาค่ะ บอกเลยว่า Energy เราเนี่ยมี สิบ ให้ร้อยมีร้อยให้ล้านมีล้านให้ร้อยล้านเลยค่ะ
เอ
เน่เลิศไม่ออมไม่ออมอ่า
อ ไม่ออกอ่ะอยากรู้อยากรู้ว่าแล้ววันนั้นน้องคนนี้จะได้ไปงานด้วยไหมคะ
แน่นอนนะคะว่าเพราะคนนี้นะคะเป็นเจนเบต้าคนแรกนะคะที่จะได้ขึ้นสแตน
อ๋อเหรอ
นี่
จุฬาค่ะ
พิเศษยังพิเศษยัง
อัลฟาแล้วก็เบต้า
ถูกต้องค่ะ
เบต้านี่ปัจจุบันเบต้ามา
นี่เบต้าเลยนะ
เบต้าแล้ว
ยี่สิบเก้า สามสิบวันนี่คนนี้
ใช่นะคะ ย้ำนะคะประตู
อ๋อ
สิบแปด นะคะ สนามศุภชลาศัยค่ะ
ค่ะฝั่งจุฬาขนาด
ครับผม